ทำคอร์สออนไลน์ได้เงินจริงหรือโค้ชหมวยวาสนาสโตจานอฟสกี้ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนค่ะเข้าสู่เพจสอนมือใหม่ทำออนไลน์ให้มีรายได้เจ็ดหลักสำหรับวันนี้นะคะเหมยจะมาแบ่งปันทุกคนแบบนี้ค่ะด้วยประสบการณ์จริงด้วยประสบการณ์ตรงของโค้ชเหมยเองเลยนะคะตัวโค้ชเหมยค่ะทำธุรกิจค้าขายอยู่บนโลกออนไลน์และออฟไลน์มาเป็นระยะเวลา ยี่สิบ ปีสำหรับไลฟ์นี้ค่ะตัวโค้ชเหมยจะมา confirm ให้กับทุกคนค่ะได้เข้าใจและได้รู้จริงๆว่าตัวโค้ชเหมยค่ะสามารถสร้างเงินสร้างรายได้จากการทำคอร์สออนไลน์ได้จริงหรือเปล่านะคะซึ่งวันนี้อยากจะบอกทุกคนแบบนี้ค่ะว่าตัวโค้ชเหมยสามารถสร้างเงินสร้างรายได้จากการทำคอร์สออนไลน์ค่ะ สามารถมีรายได้หกหลักมีรายได้หลักแสนได้อย่างนิ่งๆอย่างมั่นคงซึ่งตัวโค้ชเหมยเองค่ะใช้ระยะเวลาทำคอร์สออนไลน์เพียงแค่หกเดือนสามารถสร้างรายได้เกินครึ่งล้านไปแล้วค่ะทุกคนค่ะก็เลยมาแบ่งปันทุกๆคนค่ะว่าวันนี้คุณสามารถที่จะพาตัวเองค่ะออกมาอยู่บนโลกออนไลน์ออกมาสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์และสร้างความสำเร็จให้กับตัวคุณได้อย่างแน่นอนนะคะซึ่งวันนี้คุณสามารถเป็นครูอะไรก็ได้นะคะเป็นครูอะไรก็ได้ซึ่งคุณจะรู้ว่าการทำคอร์สออนไลน์สามารถทำให้คุณได้เงินจริงๆก็เลยทำให้คุณค่ะเห็นอาจารย์เห็นครูเห็นโค้ชต่างๆอยู่บนโลกออนไลน์เยอะแยะมากมายเลยซึ่งเขาก็มาบอกคุณแล้วว่า เขาสามารถสร้างเงินสร้างรายได้จากคอร์สออนไลน์ได้อย่างแน่นอนค่ะทำไมเราจะออกมาพูดบนหน้าจอทำไมเราจะออกมาพูดบนหน้ากล้องถ้าไม่มีอะไรในสิ่งนั้นที่เรากำลังทำอยู่และแน่นอนค่ะว่าตัวโค้ชเหมยเป็นอีกหนึ่งผลงานค่ะที่มีครูมีโค้ชนำทางเพื่อให้เหมยเนี่ยค่ะมีรายได้หกหลักอย่างนิ่งๆอย่างมั่นคงในการทำคอร์สออนไลน์ซึ่งวันนี้ทุกคนสามารถเริ่มต้นได้เดี๋ยวนี้ณตอนนี้ค่ะไม่ต้องคิดเยอะค่ะแค่ตัดสินใจในการที่จะเป็นครูบนโลกออนไลน์คุณก็สามารถทำคอร์สออนไลน์ได้อย่างแน่นอนและมีรายได้อย่างแน่นอนค่ะท่านไหนที่อยากให้เหมยเป็นพี่เลี้ยงค่ะทักมาได้ที่ ไลน์ แอท โค้ช ดอท วาสนา หรือทักไปที่ inbox ได้เลยค่ะยินดีให้คำแนะนำยินดีให้คำปรึกษาสำหรับทุกๆคนเลยนะคะสำหรับไลฟ์นี้ขอแบ่งปันทุกคนเพียงเท่านี้นะคะบ๊ายบาย